สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube แล้วก็ชาว Facebook นะครับ พามาหา ช่างเอกครับ กับพี่เอ เนาะ <laughs> ไม่มีคลิปอะไรจะลงก็ พอดีจะมาดูล้อเขาด้วยนะครับ เพื่อนๆล้อของช่างเอกเขาว่าสร้างใหม่นะครับ เดี๋ยวลองไปดูกันว่า มันเป็นแบบไหนเนาะหน้าตาจะเป็นแบบไหนนะครับ แล้วก็นี่พามาดูทางเข้าบ้านเขาด้วยนะครับนี่มุ่งหน้าไปไปไปทางพิจิตรนะครับ ตอนนี้ผมมาจากทางไอ เขาเรียกว่า หนองหัวปวกเนาะอ่าประมาณนั้นนะครับ แยกไฟแดงหนองหัวปวกแล้วก็เข้าเมืองพิจิตรนะครับ ตรงนี้เขาเรียกท่าข่อยนะครับ แถวนี้แหละส้มโอนะครับ ส้มโอเยอะเขาเรียกว่าส้มโอท่าข่อยนะครับ ที่นี่เนี่ยมันจะมีลูกส้มโออยู่นะครับ ส้มโอที่ว่าขาวแตงกวาเนาะที่ว่าอยู่แถวชัยนาทนะครับ ที่ไปวางขายอยู่แถวชัยนาทน่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่ของชัยนาทแท้นะเดี๋ยวเพื่อนๆจะเข้าใจผิดแต่ว่ารสชาติมันก็อร่อยเหมือนกันแหละครับเขาก็มารับจากที่นี่ไปแล้วครับ เพราะว่าผมก็ไม่รู้นะที่แรก แหมคุณลุงเนี่ย <laughs> ที่แรกผมก็ไม่รู้หรอกนึกว่าแต่ของชัยนาทแท้ๆนะครับ ที่ไหนได้เป็นของจากที่นี่นะครับแล้วก็ของชัยนาทแท้ๆเขาก็จะส่งไปทาง แถวแถวกรุงเทพนะครับ ประมาณนั้นแหละน้องขนุนบอกไว้นะครับ แต่ว่ารสชาติก็แถว ขาวแตงกวาของชัยนาทนี่เขาจะอร่อยเนาะนี่นะมีมีส้มโอนะครับเนี่ยเห็นไหมเนี่ย มีร้านส้มโอขายนะครับ ราคาก็ลูกละประมาณ สามสิบบาทนะครับสี่สิบ สามสิบบาทสี่สิบบาทห้าสิบบาทก็แล้วแต่ลูกใหญ่ลูกเล็ก อ่า เนี่ยเห็นไหมเนี่ยมีส้มโอนะครับผม พีเออยู่ไหมเนาะเนี่ยวันนี้เนี่ย วันนี้ ผมก็อาจจะอยู่นี่ทั้งวันแหละไม่ไม่รู้จะไปไหนนะครับ แล้วก็ไอ ที่บ้านก็ไม่ค่อยมีงานแล้วนะครับรถเกี่ยวข้าวก็เกี่ยวไปหมดแล้ว รถย่ำนาก็ย่ำไปหมดแล้วนะครับ เรามาคอยดูทาง พวกพี่เอดีกว่าว่าเขาทำอะไรกันเนาะ บ้านพี่สมคิดผมก็ยังไม่เคยไปสักครั้งเลยนะครับเดี๋ยวถ้ามี โอกาสเดี๋ยวจะให้พาพี่เอเข้าไปดูนะครับโอ้ยโยโยโยตาทำอะไร ตาทำอะไรเนี่ย จอดคุยโทรศัพท์หรือเปล่า แต่เราจะเลี้ยวขวาข้างหน้านะครับ ตรงศาลานี่แหละ ก็อยู่ติดกับบึงสีไฟเลยนะบ้านพี่เอน่ะ แต่ว่าจะอยู่ทางฝั่งทิศตะวันออกของบึงสีไฟนะครับ ชื่อบ้านไผ่ศรีรุนนะครับ ทุกที่เคยถ่ายแต่ ไอไปอยู่ที่บ้านเนาะ <laughs> วันนี้ <laughs> อันนี้เลยดูทางเข้าบ้านนะครับ ดูว่าเขาทำอะไรกันบ้างนะ ผมก็ยังไม่ได้โทรไปหาช่างเอกนะครับวันนี้ โทรไปหาพี่เอเมื่อเช้าว่าเขาอยู่หรือเปล่านั่นนะบอกว่ากำลังทำ อะไรก็ไม่รู้กำลังทำล้อนี่แหละ โอ้น้ำก็ยังเต็มอยู่เลยนะครับเนี่ย แล้วก็จะตรงไปนะครับ ไปกันเลย ว่าถ้ามีแตนมาเนี่ยผมเอาเอาน้องแตนมาแล้วนะครับ ไม่สิเอากระบะมาดีกว่าเอาเอาหนึ่งจุดเก้ามาประหยัดกว่านะครับเนี่ยค่าเฉลี่ยก็บอกประมาณสิบเจ็ดกิโลนะครับ ถ้าเกิดว่าผมเอาอีแตนมาก็ประมาณสิบหกกิโลเนาะ เออก็ไม่แตกต่างกันเยอะนะ น้องแตนสิบหกกิโลลิตรอันนี้สิบเจ็ดกิโลลิตรนะครับ แต่ว่าคันนี้ได้ไวหน่อยนะครับคันนี้ก็เหยียบประมาณ เก้าสิบแล้วก็ร้อยนะครับถ้าเกิดว่าเอาเอาน้องแตนมาก็ประมาณแค่หกสิบนะครับผม สุดแล้วมิดไมล์แล้วหกสิบเนี่ย <laughs> แต่ว่าก็ ถ้าเกิดว่าเอามาพิจิตรก็อยากจะเอามาสักครั้งนะครับผมจะได้ จะได้อันนี้หน่อยเนาะเอามาให้เขาเห็นเนาะ <laughs> ก็อยากดูเหมือนกันเขาก็อยากเห็นนะครับ โอ้ยทาง สิบล้อนะวิ่งทางเสียหมดนะครับเนี่ย รอยสิบล้อวิ่งนะสิบล้อบรรทุกดินนะครับ เนี่ยเห็นว่าเห็นสิบล้อไหมเนี่ย แล้วก็มัน นะมีดินอยู่เต็มรถนะครับ เนี่ยเข้ามาถมตามนี้นะครับผม น้ำหนักมันเกินสามสิบตันอยู่แล้ว แต่ว่าทางหลวงเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับ รถบรรทุก ดินสิบล้อเนาะเอ้ยสิบล้อบรรทุกดินสิไม่ใช่ <laughs> น้ำหนักยังไงก็เกินอยู่แล้วเพราะว่ากำหนด กฎหมายเขาก็ให้แค่เท่าไหร่สามสิบตันใช่ไหม เพราะว่ารถตัวนี้มันก็สิบล้ออย่างเดียวมันก็สิบกว่าตันแล้วเนาะ จะเลี้ยวซ้ายนะครับ หยุด <laughs> เลี้ยวซ้ายจะเข้าพิจิตรถ้าเกิดว่า เลี้ยวขวาเราจะไปดงป่าคำนะครับผม รถเยอะแท้เกิดอะไรขึ้น ติดสิบล้อนี่แหละสิบล้อวิ่งกันไขว่เลยนะนี่ อยากไปถ่ายบ้างสิบล้อนี่กับแมคโครนะเต็มบึงสีไฟเลยนะ จะมีคนดูไหมเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูนะครับในบึงสีไฟเนี่ย เนี่ยบึงที่เขาลอกดินนะครับ ปกติแล้วทุกปีแถวนี้ น้ำก็จะท่วมนะครับ ตั้งแต่เขาลอกบึงมาเนี่ยก็ไม่ไม่ท่วมนะหรือว่าปีนี้น้ำไม่ค่อยเยอะ ก็ไม่รู้นะครับ ก็มีส่วนนะ นะมีสิบล้อวิ่งเต็มเลยเนี่ย บึงสีไฟ นี่นะบึงสีไฟ มองไปก็จะเห็นบึงเลยนะครับ เนี่ยดูน้ำหน่อยโอ้น้ำเยอะเหมือนกันนะนี่ เนี่ยมองไปเห็นน้ำเลยนะครับ แต่ว่าฝุ่นก็เยอะกว่า ใกล้จะถึงแล้ว อีกประมาณ ไม่ไกลหรอก โอ้นู่นๆสิบล้อ รถแมคโครเต็มเลยนะนะ <laughs> อยากดูไหมนะผมจะพาเข้าไปดู ดูในบึงสีไฟนะครับผมเคยไปถ่ายแล้วนะครั้งหนึ่ง ก็นานแล้วประมาณ สามสี่ เดือนแล้วมั้ง มีคลิปเดียวนะที่ผมเคยไปถ่ายแมคโครนะครับ ก็ไม่เชิงแมคโครหรอกผมก็ไปถ่ายรถไถนี่แหละ แต่ว่ามันมีแมคโครด้วยแล้วก็สิบล้อด้วยเนาะ เพราะว่าผมรีวิวแมคโครไม่ค่อยเป็นนะครับ ถึงยังนอนเนี่ยคุยเพลินเลย ไม่ใช่เลยแล้วบ่เนี่ย เลยหรือยัง ถามใคร <laughs> คนอื่นก็จะรู้ด้วยไหมเนี่ย นะมันจะมีสามแยกบอกบ้านไผ่ศรีรุนอยู่ฝั่งขวามือนะครับ เนี่ยดินเขาก็จะมากองกองไว้นี่นะนี่ บิดดินในบึงนะครับ ถึงแล้ว อันนี้ก็ ผู้รับเหมานะครับเข้ามารับเหมา ก็หลาย หลายทีมงานนะครับ ขวาตรงนี้แหละบ้านไผ่ศรีรุน แวบ นี่นะบ้านไผ่ศรีรุนสองกิโลเมตรนะครับ นี่ดูทางเข้าบ้านเขานี่ กลางคืน สั่งพิซซ่าพิซซ่าไม่กล้าเข้ามาส่งนะครับในนี้ <laughs> ดูทางซะก่อนนะครับ อย่างกระทางเข้าไปป่าช้านะครับ แต่ว่าเส้น นี้ทางลัดนะ รถพวกรถส่งของเราจะวิ่งกันบ่อยนะครับเพราะว่าเขารู้ว่าเส้นทางนี้มันลัด มันจะไปออกทางเส้น ไปอะไรนะสากเหล็กได้นะครับ เพราะว่าลัดได้เยอะเลยนะ แต่ว่ามันเสียอย่างเดียวเนี่ยดูดิมันเป็นป่าเนี่ย ถ้าผู้หญิงเข้ามากลางคืนนี่เสร็จเลยนะนี่ โดนฉุดเข้าป่าไปเลยนะครับ จะหามานะ <laughs> บ้านพี่เจ๊กอยู่ทางนี้นี่แหละติดติดดู ดูดูดวงนะครับผม นี่หลังถัดไปนี่แหละอันนี้ดูดวงนะเนี่ยใครจะมาดูดวงดูได้บ้านพี่เจ๊กหลังนี้นะครับ ไม่รู้ว่าอยู่ไหมวันนี้ แล้วเราจะไปบ้าน ช่างเอกนะครับผม ตอนนี้ก็ทำนานะครับ แล้วก็ป่าส้มโอก็เยอะ อันนี้ป่าอะไรเนี่ยป่ายางหรือเปล่า เนี่ยมีทำนาด้วยครับบ้านไผ่ศรีรุนถึงแล้ว โอ้ ใครมาทำอะไรเยอะแยะ เกี่ยวข้าวหรือเปล่า โอ้มีมาเกี่ยวข้าวด้วยนะครับ นี่ เกี่ยวข้าวนาปีนั่นเนี่ย นู่นกำลังเกี่ยวอยู่เลยไม่รู้มีหนูหรือเปล่า นี่แหละเข้าซอยบ้านช่างเอกแล้ว เห็นว่าเขาจะไปย่ำนาด้วยนะครับวันนี้ สำหรับช่างเอกนะครับแต่ว่าพี่เอไม่ได้ไปนะครับผม จะไปพี่เจ๊ก กับช่างเอกหรือเปล่าก็ ยังไม่รู้นะต้องรอถามเขาดูนะครับ มีคนอยู่ไหมเอ่ย โอ้กำลังทำอะไรอยู่โน่นนะ กำลังตั้งใบอยู่หรือเปล่านะครับ ผมก็จะลงละ นี่รถช่างเอกอยู่นี่ ฮะ อ่าเดี๋ยวรถมา ครับ ทำไรช่าง เนี่ย เสร็จแล้วยัง
ได้เห็นแล้ว
สวัสดีคนดูยัง
สวัสดีครับ
อ่า <laughs> สวัสดีนะครับ
แหมมาไม่บอกเลยวันเนี้ย
<laughs> มาสกะเซอร์ไพรส์นะครับผม
กะเซอร์ไพรส์ใช่ไหมเนี่ย
นี่นะครับอันนี้วงยี่สิบเจ็ดเนาะเนี่ย
วงยี่สิบเจ็ดครับ
เออก็โอเคเนี่ย
สีสันเข้ามาวงยี่สิบแปด
ไม่ว้าวเหรอว้าวเองอ่ะ
ไม่ว้าว
ว้าวตอนลงนาใช่ไหม
ไม่ว้าวแล้ว
<laughs> แล้วพี่เออ่ะ
เอารถ
เอารถ โอ้เอาสีแดงด้วย นี่นะครับล้อสีแดง นี่นะ ใบก็ยังเต็มนะครับผม งบ สองพันห้าร้อย นะครับนี่ แต่ว่าค่าแรงยังไม่ได้รวมนะครับนี่เสริมก้านตัวนี้ไว้ด้วยนะครับ กันก้านมันแตกเนาะ ช่างเนี่ยเข้าใจทำนะเนี่ย สองพันห้าร้อย ค่าแรงสักพันหนึ่ง สี่พันห้าร้อยทำขายไหมเนี่ย ฮะ ช่างบอกว่าโคตรนานนะครับถ้าจะสั่งทำ <laughs> โคตร
ไม่รู้ว่าลูกค้าจะรอได้หรือเปล่า
<laughs> ฟังก็ชื่ออูก็ไม่น่ามานะครับโคตรนานการช่างนะครับผม ผม
แต่ชื่อ
<laughs> นี่นะมีนี่อีกอันนี้ใช้เวลาทำ หลายวันเลยนะนี่ แล้วผมจะมาสั่งถาดด้วยนะครับสักอัน โอเคเนาะ โอเคนะเพื่อนๆก็เดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวรอต่อไปนะว่าเขาจะย่ำแล้วจะไปย่ำนาไหม
ไปไป
ไปใช่ไหมวันนี้ จะจะไปลองล้อใหม่ไหนนาแปลงไหนอ่ะ
เนี่ยต้นมะม่วงเนี่ย
อ๋ออยู่ตรงนี้เลย
เดี๋ยวเดินลัดป่าไปเนี่ย
อ๋อไม่ไม่เอาขึ้นเทเลอร์
กันเนี่ยติดกันเนี่ย ติดกับป่าเนี่ยนาพี่เจ๊กอะ
อ๋อ อยู่ฝั่งนี้เหรอหรือฝั่งนู่นเลยป่าไปหรือฝั่งนี้
ฝั่งนี้ ติดกับป่าอยู่ฝั่งนี้
อ๋อ อ๋อ โอเคครับเพื่อนๆก็สำหรับวิดีโอชุดนี้ ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะผมยังไงก็ฝากกดติดตามมาด้วยนะครับ สวัสดีครับ